ใครๆต้องเศร้าเหมือนดังสีเองพยาบาลเอามาจะหาให้พยาบาลเอามาจะหาให้มารักษาแผลใจที่มันแตกสลายพี่ชายเขาคงไม่สนใจ พี่ชายเขาคงไม่สนใจมารักกับคนใหม่ลองดูอีกทีมารักกับคนใหม่ลองดูอีกที ทีนี้แหละพี่ไม่ต้องผิดบัง ทีนี้แหละพี่ไม่ต้องผิดบังจะพาไปหลังน้ำสังเขาวันวิบากขันพาใจเขาผ้าควรปอนไข่ชอบใจเขาขันผ้าควรปอนไข่อย่าเสียใจโถอายมาเอาน้องไปกอมเมงร้องเพลงนี้ไปตามจังหวะ ร้องเพลงนี้ไปตามจังหวะให้ถึงชะถึงชะกันอยู่บนเตียงถึงชะถึงชะกันอยู่บนเตียงจึงมาเฮียงเขาเอ้ยน้ำมากันเป็นครูมาเฮียงเขาขน้ำมากันเป็นครูหนูสีเขาอยู่ซ้อนนอนรวมหัวละแม่เมื่อแก่น้องจะขอรับรองเมื่อแก่น้องจะขอรับรองถ้าไม่มีเจ้าของเชิญเข้ามาเลยทำเฉยทากพี่รักกิ่งอย่าทำเฉยทากพี่รักกิ่งมารักกับคนหญิงพี่อย่าได้ลีลอมารักกับคนหญิงพี่อย่าได้ลีลอหรือน้องมันเป็นคนไม่หลอหรือน้องมันเป็นคนไม่หล่อมันผิดตรงไหนน้อพี่จึงไม่อยากจงหรือน้องนี่มันเป็นคนจนหรือน้องนี่มันเป็นคนจนกับพี่จึงไม่อยากสนน้องจะไปตามกรรมเป็นมะลำมาชีพก็ไม่แน่ดงและเขาแล้วแก้น้ำตาไหลนองน้ำตานองน้ำตาน้องน้ำหนามันโซกาเศร้าโศกโลกหัวใจแน่นเข้ามันอย่าเก็บบ่มีขันจิตนี่แล้วคิดเห็นเข้าก่อนกี่ความรักแสนบานพี่ชายเอ้ยปะน้ำตาลเมืองเพชรมาสร้างบ้านเอาเทเดี๋ยวนี้แม่มันลดไกลเป็นสูงคมปันเครือเขาหออย่าบ้าหล่อตามสร้างใครสั่งให้ผู้ชายเกิดมาใครสั่งให้ผู้ชายเกิดมาเที่ยวหาเป็นแมงดาหลอกลวงผู้หญิงพอได้ชิมรสแล้วก็ห่างเหินได้ชิมรสแล้วก็ห่างเหินเจ็บหัวใจเหลือเกินจะจำไปจนตายเจ็บหัวใจเหลือเกินจะจำไปจนตายเจ็บหัวใจเหลือเกินจะจำไปจนตายเห็นผู้ชายหัวใจมันเศร้า เห็นผู้ชายหัวใจมันเศร้าหวนไปถึงรักเก่ามันปวดร้าวดวงใจ เจ็บใจอีจอยยังไม่หายเจ็บใจอีสียังไม่หายพอหลงเชื่อคำชายน้องกินได้เสียใจ หยุดนะหยุดนะอย่ามายั่วหยุดนะหยุดนะอย่ามายั่วข่อยบ่อยากมีผัวเสียแล้วต่อไป เสียตัวน้องไม่กลัวเท่าไร เสียตัวน้องไม่กลัวเท่าไรน้องนี้มาเสียใจนี่สิมันเศร้า เราน้องเกิดมาเป็นคนจนข้าน้ำตาจึงหล่นพระคนบ้านไกล เราน้องเกิดมาเป็นคนหญิง เราน้องเกิดมาเป็นคนหญิงหาที่พักที่พิงต้องถูกชายลวงคนเมืองหลวงเขาหลอกลวงทำได้คนเมืองหลวงหลอกลวงทำได้ทำให้หญิงร้องไห้กับอีสานลำพันฉันเห็นแล้วแนวผู้ชายตัวเก่งฉันเห็นแล้วแนวผู้ชายตัวเก่งมึงมาเอาบัดนี้หูขี่กูบ่เลียว สีหน้านวลแค้นส่วนน้องก่อน
ผู้ใดเป็นอบตปีนี้เพิ่นบอกมาสอยว่าซั่น เที่ยวรุ่นก็เรียกเอาเล่าคือเก่าเด้อแล้วว่าเพิ่นฝากมา ก็เลยสอยให้เล่า คันเรียกเล่าเป็นอบตคือเก่าแล้วว่า ทางไปให้ไปหน้าก็สิบ่เฮ็ดให้หัวมันดีดอกว่าซั่น ทางเป็นให้อ้อยก็บ่เฮ็ดให้มันดี ห่วยคันทางไปหาหีกะสิเทค้อนกีดผุนว่าละว่าว่าเรียกเอาเล่าคือเก่าหั่นละผู้เราฝากมา
โอ้ ย ป่าเอ้ย ป่าเอ้ยป่าห้องไกล ใจคน มันหักเปลี่ยนแน่นอการหมุนเวียนมาสู่มือโอ้ใจ เปลี่ยนบ่เศร้า ขันใจ เจ้าเปลี่ยนสู่ยาม เออเออ เออ เออ เนอ เออเออเออลาโน แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้คนเฮาสวยไกลมาสองพันสี่อีแม่เอ้ยไก่สองพันห้าร้อยมาแล้วกะตั้งหลังมนุษย์เท่านี้กะตั้งเกิดเหตุผิดหลักเพิ่นว่าเหตุสิบสองของเมืองปล่อยไปไล่ถิ่มหาผู้ถามถึงหมองของเมืองสิบสี่มิตรปันมีอยู่สิ้นสูญสิ้นเสียมบ่ยังฮีดสิบสองแต่ครั้งพ่อแม่เฮาถือฮีดสิบสองแต่ครั้งพ่อแม่เฮาถือหนึ่งนั่นคือทำบุญหนุนคำบุญเขากำมกต้นทำทานแจกบานอันที่สองบุญทานนิมนต์ส่งพระเจ้า เจริญเต่าพุทธมนต์ฮีดที่สามแต่ต้นพ่อแม่